สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ โบจะเข้าไปถามทีมงานช่างของเรานะคะว่าทำไมเครื่องตัดอ้อยหรือว่าสินค้าของช้างแทรกเตอร์ทำไมเราจะต้องตรวจเช็คสินค้าก่อนตลอดเลย แล้วทำไมจะต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปถามช่างกันค่ะไปค่ะ
ครับวันนี้ผมก็จะมาตรวจเช็คเครื่องซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่เราต้องตรวจเช็คเครื่องซ้ำบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเราจะกันผิดพลาดนะครับ เวลาที่เราส่งเครื่องไปถึงมือลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะต้องใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เกิดปัญหาระหว่างการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นการเช็คซ้ำครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกเราตรวจก่อนพ่นสีไปแล้ว ตอนนี้หลังจากพ่นสีแล้วเราก็จะมาตรวจอีกทีหนึ่งครับ ก็จะมีพวกน็อตล้อน็อตบาร์หรืออะไรที่ ใส่ตอนเราถอดพ่นสีแล้วมาใส่ใหม่เนี่ยเราก็ต้องตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อกันผิดพลาดครับ ถ้าจะเลือกเครื่องตัดอ้อยต้องเลือกเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์ครับ